บริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจการจำหน่ายเพชรและเครื่องประดับเพชรในประเทศไทย มีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศจำนวนกว่า 80 สาขา เปิดกิจการมานานกว่า 80 ปี เพชร Jubilee ถือเป็นผู้บุกเบิกการขายเพชรผ่านเคาน์เตอร์ห้างสรรพสินค้าเป็นครั้งแรกของวงการธุรกิจจัดจำหน่ายเพชรในประเทศไทย เพชร Jubilee ทุกเม็ดได้รับการเจียระไนจากไซต์โฮเดอร์เมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเจียระไนเพชรที่ดีที่สุด1ใน 5 ของโลก ดังนั้นเพชร Jubilee ทุกเม็ดจึงมีเหลี่ยมมุมองศาและรูปทรงสมบูรณ์ได้สัดส่วนก่อให้เกิดประกายแวววาว สะท้อนถึงคุณค่าและคุณภาพของเพชร ปัจจุบันเพชร Jubilee บริหารธุรกิจโดยผู้บริหารรุ่นที่ 3 และรุ่นที่ 4 ที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Cover Story ค่ะ ในช่วงนี้นะคะเบนจะชวนคุณผู้ชมค่ะ มาพูดคุยในเรื่องราวความน่าสนใจของเพชร อัญมณีเลอค่า ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกนะคะ และผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ก็คือคุณวิโรจน์ พรประกิตประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะคงต้องเรียนถามถึงการก่อตั้ง Jubilee ค่ะ
การก่อตั้ง Jubilee ธุรกิจที่มาก็เริ่มตั้งแต่คุณปู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มารุ่นคุณพ่อ ก็เดินทางมาระยะ 80 ปี ยาวนานพอสมควรนะครับ
ค่ะ คือหมายความว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวที่เรามาสานต่อ
ใช่ครับ มาเป็นรุ่นของผมก็ได้มาการเปลี่ยนแปลงให้เป็นธุรกิจเพชรที่ขายอยู่ในเป็นเคาน์เตอร์อยู่ในห้างทั่วประเทศถึงทุกวันนี้เป็นบริษัทแรกนะครับ
ค่ะ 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 คือ Talk of the Town เขามีการพูดถึงกันในแง่ของการนำเพชรที่แน่นอนว่าทุกคนรู้จักว่าขายกันมากในย่านของสะพานเหล็กนำเข้าสู่ห้างสรรพสินค้า ตรงนี้เรามีไอเดียในการที่จะแตกลายธุรกิจยังไงบ้างคะคุณวิโรจน์
คือเริ่มด้วยตั้งแต่รุ่นพ่อมาทำนะฮะก็ได้นำเพชรแล้วมาประกอบตัวเรือน
ค่ะ
ด้วยตัวของเราเอง
อืม
จนกระทั่งระดับหนึ่งเราบอกว่าเอ๊ะบ้านเมืองเนี่ยเจริญแล้วก็ได้มีการเปิดสรรพสินค้าไปดังต่างๆทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ควรจำเป็นที่ต้องไปขยายกับเมืองต่างๆที่โลกเจริญขึ้นนะครับถึงเข้าไปเป็นเคาน์เตอร์
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ต้องมีระบบที่เกิดขึ้นเลยว่าตั้งแต่พนักงานขายระบบสินค้าแล้วเกิดทำยังไงให้ผู้บริโภคนี่เชื่อถือถึงแบรนด์เรา
ค่ะ ค่ะ คือแน่นอนว่าโดยปกติทั่วไปแล้วเวลาที่เราจะซื้อเพชร เราจะต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกับร้านนั้นๆ ตรงนี้เราสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคยังไงบ้างคะ
คือผมมีประสบการณ์อยู่อันหนึ่งว่าลูกค้าที่ได้คุยกับเราทำยังไงให้เกิดความมั่นใจ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็มีการถ่ายทอดไปถึงมีระบบพนักงานขาย
ค่ะ
นั้นเราจะให้การอบรมพนักงานเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับมีความรู้เกี่ยวกับเพชร
ทีนี้ในส่วนของสาขาค่ะ ตอนนี้ Jubilee มีครอบคลุมมากน้อยแค่ไหนคะ
คือเรามีครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะครับทุกจังหวัดและบางจังหวัดเราก็มีตั้ง3แห่ง4แห่งอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยอย่างเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ กำลังซื้อค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ
สูงแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยว นั้นสิ่งที่เราทำนี่ต้องให้เกิดความมั่นใจกับผู้บริโภคโดย 100% เลยนะฮะว่า เพชรของเราไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ค่ะ
อย่างจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดนักท่องเที่ยวเนี่ยก็หาซื้อได้ในคุณภาพอย่างเดียวกันและราคาเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของเพชรทุกเม็ดของที่นี่ค่ะ เราได้รับการเจียระไนจากไหน แล้วก็มั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของคุณภาพค่ะ
คุณภาพเพชรของเราเนี่ยเราก็ต้องคุยกับตั้งแต่โรงงานเจียระไนเพชรของโลกอย่างประเทศเบลเยียมเป็นศูนย์กลางเพชรที่ใหญ่
ค่ะ
อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ
ค่ะ
งั้นสิ่งที่เรามีความชำนาญเนี่ยเราก็จะ เฉพาะไซส์เฉพาะเหลี่ยม หรือคุณภาพ ต้องได้ตามที่เราต้องการ
ค่ะ
ฉะนั้นเพชรที่เราได้ทุกเม็ดเนี่ยเราไม่ได้ไปซื้อในตลาดเราต้องคุยกับโรงงานที่แท้จริงและโรงงานก็เจียให้เราเราก็จะสามารถมาออกแบบโดยเฉพาะ
อืม ค่ะ
ขนาดนั้นไซส์นั้นแม้กระทั่งดีไซน์อะไรบ้าง
ค่ะ
เพื่อให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าให้ได้
Key to Success หรือว่ากุญแจสู่ความสำเร็จของ Jubilee คืออะไรคะ
กุญแจสู่ความสำเร็จของ Jubilee คือ คุณภาพเพชร
ค่ะ
นะครับ กับแบบดีไซน์กับราคาที่เราให้กับลูกค้า
อืม
นะครับคือเราต้อง เห็นความสำคัญของทั้ง3ส่วนนี้ให้ได้จนกระทั่งผู้เอาไปใช้สินค้าไปแล้วในอนาคตเนี่ยก็ยังมีความเชื่อถือ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ราคาของเพชรก็ยังเป็นมาตรฐานอยู่ในโลกนี้ครับ
ค่ะ การนำ Jubilee เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนองค์กรแล้วก็ภาพลักษณ์ขององค์กรยังไงบ้างคะ
เราภูมิใจเป็นอย่างมากที่มีความสามารถที่จะทำให้
ค่ะ
Jubilee เข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ และเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
ถึงปัจจุบันนี้อยู่นะ อะไรที่จะทำให้องค์กรเนี่ยมันสำคัญที่เข้าใจว่าจะบริหารงานยังไง ไม่ว่าอยู่ เป็น front หรือเป็น back
ค่ะ
นี่คือสำคัญมากถ้าความเข้าใจตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะขยายงานไปในอนาคตไม่ว่าให้เกิดความเป็นมาตรฐานของแบรนด์เกิดความเป็นมาตรฐานของสินค้า
ค่ะ
แม้กระทั่งพนักงานที่เราเป็นพนักงานขายที่มีความรอบรู้ที่สามารถ ขยายความไปให้ลูกค้าได้นั่นคือสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดณปัจจุบัน
ค่ะ คุณวิโรจน์มองก้าวต่อไปของ Jubilee ไว้ยังไงบ้างคะ
คือก้าวต่อไปของ Jubilee นะฮะเราก็ยังเห็นความสำคัญขององค์กรนะครับ ที่ทุกคนที่มีความขยันแล้วก็เข้าใจในการทำงานและทำธุรกิจอีกประเภทหนึ่งในเรื่องของสินค้าเราก็พัฒนาสินค้าให้เกิดความเป็นมาตรฐานไม่ว่าการฝีมือการทำงานการออกแบบ จนกระทั่งไปถึงผู้บริโภคเข้าใจคำว่าตาสินค้าให้เกิดความสำคัญตรงนั้นเนี่ยนะมันจะเป็น key success ของตาสินค้าของประเทศไทย
ค่ะ ในวันนี้ก็ได้แนวคิดการบริหารที่หลากหลายแง่มุมมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณวิโรจน์มากๆค่ะ ที่ให้เกียรติกับรายการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ